ตราบใดที่ไม่หยุดเดิน ความสำเร็จย่อมอยู่ในมือของเรา คุณธนพล จางบัว นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงและน้องชายผู้แสนดี ที่มุ่งมั่นเฟ้นหาผลิตภัณฑ์มาช่วยดูแลพี่สาว ที่ล้มป่วยเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้มีโอกาสได้มารู้จักกับพอลิติน ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจของการตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ เพราะเขารู้ได้ทันทีว่านี่คือโอกาสในการหารายได้เพิ่ม แค่ใช้ดีและบอกต่อ จึงรีบเรียนรู้ผลิตภัณฑ์และแผนการตลาดอย่างจริงจัง ลองทำธุรกิจแบบพาร์ทไทม์ซึ่งยิ่งทำก็ค้นพบว่ายิ่งเติบโต ต้นปี 2566 จึงตัดสินใจเข้ามาลุยตลาดแบบ full time ด้วยกลยุทธ์การขยายตลาดจากกลุ่มผู้รักสุขภาพ ให้กลายเป็นนักธุรกิจแบบเป็นธรรมชาติและยั่งยืน อาวุธสำคัญที่คุณธนพลใช้เปิดตลาดในขณะนี้ คือ HappyCoffeeGold ที่เขามีออเดอร์ถึง 10 ลังในวันเปิดตัว และเพียง 1 ปีที่ผ่านมายังมีการซื้อซ้ำและขยายฐานผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นตลาดที่มีความยั่งยืนสูง เพราะคนมากกว่า 95% ชอบดื่มกาแฟ แค่แนะนำให้ลูกค้าลองเปลี่ยนสัมผัสเดิมๆ มาเป็น HappyCoffeeGold กาแฟที่หอม รสชาติอร่อย ดีต่อสุขภาพ ราคาไม่แพงแถมยังได้โอกาสทางธุรกิจติดตัวด้วย ทีมงานทุกคนทำงานง่ายขึ้น ความสำเร็จก็เกิดกับทุกคนได้เร็วขึ้น คุณธนพลตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ว่า เขาจะรวมพลังกับทีมงาน ทะยานไปสู่เป้าหมาย100 ล้านด้วย HappyCoffeeGold